มันน่าจะอยู่ในในกล่องน้ำเขียว จากที่ตรงกว่านี้หลง
ครับผม
แต่นั่งเป็นตรงแล้วล่ะ
คือคุณแม่ปทุมเนี่ย มาจุดเทียนมาจุดตะเกียงแสงสว่าง
จุดเองก็แล้วกันต้องให้ฉันจุดทำอะไรแล้ว
เอานะ ทีนี้ญาติโยม ญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพหลักเนี่ย มีอยู่บางส่วน
เธอทำมาสั่งคนที่ลืม
แต่ทีนี้ญาติโยมที่จะเป็นเจ้าภาพร่วมเนี่ย ใครจะทำมากทำน้อย ร่วม ในกรรมสิทธิ์นี้ก็เชิญร่วม ตามอัธยาศัย ไม่กำหนดว่าทำมากทำน้อยแต่ขอให้ได้ทำร่วมกัน ในครั้งนี้นะใครพลาดแล้วพลาดเลยนะ เออเดินทางมาแปดร้อยกว่ากิโลเนี่ย ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายเดี๋ยวใครจะร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกันก็ ทำบุญและอธิษฐานเป็นเจ้าภาพเครื่องสักการะบวงสรวงทั้งหมดทั้งปวงมีทั้งตะเกียง คู่หนึ่งด้วยเป็นแสงสว่าง เป็นสติเป็นปัญญา ตลอดถึง มีผ้าห่มพระธาตุด้วย ดังนั้นขันใครมี รวบรวมได้ครั้งนะใครที่ยังไม่ได้ทำนะ ห้าบาทสิบบาททำได้ทั้งนั้นนะเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครั้งเนี้ย เพราะเป็นหัวใจของงานเลยที่เรามาครั้งเนี้ย มากันทุกๆปีแม้จะมาปีนี้เป็นปีแรกก็ดี เรามีบททดสอบเยอะ ตั้งแต่นั่งลำบาก นอนลำบาก กินลำบาก ขับถ่ายยิ่งลำบาก เนี่ยเรารู้ทุกคนเราก็รู้ เหนื่อยก็เหนื่อยลำบากก็ลำบากแต่ทุกคนก็มีความเชื่อมั่นเพราะมีศรัทธาเชื่อมั่นในบุญกุศลเหล่านี้ ทุกคนจึงได้เสียสละ ยอมเสียสละ ในส่วนที่เป็นสิ่งสมมุติ นะ เป็นสิ่งสมมุติในโลกก็ดีอะไรก็ดียอมเสียสละเหล่านี้เพื่อจะเอา สิ่งที่เป็นวิมุตติ สิ่งที่เป็นวิมุตติอันประเสริฐเลิศล้ำน่ะ ที่ปานีตสามารถนำสามารถที่ จะติดตามเราไปทุกหนทุกแห่งในภพชาติในภพภพภูมิที่ดีและก็ปานายิ่งปานียิ่งขึ้นขึ้นไป ดังนั้นเราท่านทั้งหลาย ที่มาในคราวครั้งนี้อาตมาเองก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยม ที่มีความตั้งอกตั้งใจแล้วก็เสียสละ ในความสุข ส่วนตน นะเรามาหาบุญเรามามามาสร้างบุญสร้างกุศลในสิ่งที่เป็นวิมุตติทั้งนั้น เราทิ้งทิ้งแต่สิ่งที่เป็นสมมุติไว้ในโลกนี้แต่เราก็เอาสมมุติไปโลกในในโลกทิพย์ของเราคือเป็นของทิพย์ทิพยสมบัตินั่นแหละ มันติดตามไปทุกหนทุกแห่งทุกภพทุกชาติไป ชาติใดเกิดมาแล้วลำบากชาตินั้นแปลว่าชาติที่ก่อนๆนั้นก็แปลว่าทำดี บุญบุญทานเก่าดีเรียกบุพเพกตบุญญาตาเนี่ยบุญที่สั่งสมมาดี ในท้ายนี้อาตมาเองก็ ขออนุโมทนาแล้วก็ขออาราธนาบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดถึงบารมีองค์พระบรมธาตุพนม ทวยเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปู่เสด็จปู่ศรีสุทน ศรีสุทน นาคราช ทั้งปวงในนาคพิภพทั้งหลายทั้งปวง ก็ได้โปรดมาอภิบาลปกปักรักษาประสิทธิอำนวย